โทมีจาก LOVEiS Entertainment นะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ แต่ว่าวันนี้เราขาดสมาชิกไปหนึ่งคนนะครับ คุณพัฒน์นะครับ เดี๋ยวเราจะคอหาเขาเพราะว่าเราขาดเขาไม่ได้ วัดนนท์ได้บอกไปแล้วว่าเขาเป็นลูกสุนทรภู่นะครับเดี๋ยวเขาจะพูดเข้าเพลงให้เราด้วย
ใช่ใช่ใช่
เราขาดไม่ได้จริงๆใช่
โอ้โหบอกเลยคนนี้ ไลฟ์ได้ถึงตี 4คนนี้พูดถึงตี 3:30
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับขาดไม่ได้นะครับ โอเค
ถัดไปครับ
ยังไงฮะ
วันนี้มีมากี่เพลงให้เราได้ฟังกันครับ
สักหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับ เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวดิแนะนำนี่ด้านซ้ายเรามีนี่พี่ซีซั่น5ดิพี่ซีซั่น
แนะนำก่อนแนะนำก่อนไหม พี่ season 5
เออ
ต้องให้พี่นนท์เปิดให้เนี่ย
เดี๋ยวผมเปิดให้เองเลย ถัดมาครับน้องเล็กสุดของค่ายเราครับพี่จี๊บทีเคครับ
อ่ะ ครับผม อ่ะ
พีเคครับ
ไอโด ถัดมาครับขวาผมนี่อลินวี นี่ตรงกลางตรงนี้ครับ อิงค์วรันธร เรียบร้อยครบทุกท่าน
ครบแล้วนะ
ครับผม
โอเคอ้าวแล้วนนทนนท์แล้วครับผม
สวัสดีครับเพื่อน สมาคมชมรม คนช่วยน้ำท่วมวันนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะเล่นเพลงกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมีถ่ายทอดสดขึ้นจอด้วย
ครับ ใช่ใช่ใช่
ขึ้นจอด้วย
ด้านนอกด้วยด้านนอก
ใช่ซึ่งจริงๆตามกำหนดการเนี่ยคือมันจะเร็วกว่านี้ประมาณเกือบชั่วโมงเลย แต่ว่าพี่จี๊บแจกนู่นแจกนี่จน delay ไปประมาณเกือบชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปเราเปิดด้วยพี่วงมีนก่อนเลยไหม
เปิดด้วยวงมีนเลยฮะ
ครับผม
มาเลยมาเลย
ครับผม
ก็ขออนุญาตทุกคนนะฮะ เรามีสมาชิกที่มาไม่ได้แต่ว่าเขาวิดีโอคอลมานะครับ
เฮ้ย exclusive มากๆเลยฮะ
เฮ้ย พัดเปิดไฟหน่อยพัด
พี่พัดพูดเข้าเพลงให้หน่อย
พัดพูดเข้าเพลงหน่อย
ขออภัยนะขออภัย
ได้ยินไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พัดเข้าเพลงหมายความว่าอะไรพัด
หมายความ <laughs> ส่งกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอางี้เลยเข้าเพลงตรงนี้เลย
สวัสดีครับ ผมขอหาที่แป๊บนึงนะครับพอดี
อันนี้คือคำคมแล้วนะผมขอหาที่นิดนึง คนที่ใช่เนี่ยไม่ต้องหาที่นะ นี่เขาต้องมาทางนี้เขาต้องมาทางนี้ ได้ พี่พัฒน์จะพูดประเด็นเรื่องน้ำท่วมไหมฮะหรือว่ายังไงดี
ขอบคุณมากพัด
พี่พัฒน์เกินเลย เอาเลยเอาเลย
เขาเข้าเพลงหมายความว่าอะไรพัด
หมายความว่าอะไรเหรอครับ
ใช่ใช่
โอเคสวัสดีครับทุกคน เพลงต่อไปนี้นะครับมอบให้กับคนที่ มีวาสนาได้คุยนะฮะแต่ยังไม่มีวาสนาได้คบเขานะฮะ
ที่สุดของการทำงานออนไลน์
ได้รู้ความชัดเจนแล้วมันดี ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ถ้าเขาไม่คิดเหมือนเรานะครับ ก็ จำเอาไว้นะกฎข้อแรกของความสัมพันธ์นะฮะ อย่าหวั่นไหวกับอะไรที่มันไม่ชัดเจนนะครับผม
พูดภาษาอังกฤษด้วยนะนี่เป็นสุนทรภู่เลย
เธอกับฉันเรา
เป็นอะไรช่วยบอกฉันที อยากรู้สายตาที่เธอมีให้
กันว่าไง
หมายความว่าอะไร
เป็นแค่
แค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายใจ ซ่อนความรักที่มีเอาไว้ เธอคิดยังไงกับฉัน
ช่วยบอก ฉันที โอเค ขอให้กับทุกคนนะครับที่ความสมหวังเป็นชัดเจนนะฮะหลังจบเพลงนี้ขอให้ความชัดเจนและสมหวังนะจ๊ะ ก็ไม่รู้เลยว่าฉันต้องเริ่มอย่างไร คงเป็นเพราะฉันกลัวว่าอาจเสียเธอไป แต่ว่าฉันถามเธอแต่ก็รู้สึกล้นจนทนไม่ไหว ยิ่งเวลาที่เธอยิ้มมาจ้องมองกันเกิดคำถามมากมายช่วยกัน
ฉันไม่รู้ คงไม่แน่ใจรักไม่รักใจของเธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน หมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายใจ ซ่อนความรักที่มีเอาไว้ เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที
คนโสดส่งเสียงสักหนึ่งทีนะ เธอต้องการให้ฉันเป็นมากกว่านี้ ก็บอกเลยให้ฉันรู้ตัวรักที่มี มันตรงกับเธอเหมือนกันอย่าให้ฉันเก็บมาคิดเอาเองอย่างนี้ เธอรู้ไหมท่าทีของเธอฉันไหว หวั่นและสับสนเหลือเกินพร้อมกัน
ฉันไม่รู้ คงไม่แน่ใจรักไม่รักใจของเธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจ
สุดเสียงไปเลยจ้ะเอา
น เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมี ให้กัน หมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายใจ ซ่อนความรักที่มีเอาไว้ เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที
No เอาละครับคอนชูชีพต้องรวมพลังกันหน่อยฮะพร้อมกันนะ อ้าว
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน หมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายใจ ซ่อนความรักที่เอาไว้ เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที
No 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 no
เธอคิดยังไงกับฉันอยาก
ช่วยบอก ฉันที ขอบคุณมากฮะขอบคุณนะครับ
และนี่คือวงมินนะฮะโอ้โห
ครับ
นะบอกเลยว่าต้องขอ